สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน
สิมาสวัสดีอิหยังหมู่เขาเดี๋ยวเครื่องคลิปแล้ว
OFFiCIAL ครับ มาจากไหนเนาะบัดนี้พี่น้องครับ
เอาของมาให้ค่ะ
ของอะไรมาให้
นี่เด้
เอาให้แล้วไปบัด
บ่ทันแล้ว
เอาคือสิบ่ทันแล้ว
เขาบ่ทันแบ่งกันไหม
เอาสิมาแบ่งจังได๋ฮะนี่เพิ่นเอามาให้อ้ายไหม เพิ่นฝากว่างไดเพิ่นฝากมากเลย
แต่ไอ้ส่งไปรษณีย์ไอ้ยังได้เสียค่าสแตมป์
เพิ่นนั่นฝากมาให้ว่าเตรียมบัดที่นี่หนูหิว
ป้า
หนูทั้งยางทั้งเด็กกินมามันก็แตบมันก็เลยเหลืองจากขวดจังซี่
ละ
ไม่ดีแท้
ตัวจังเว้าเสื้อไอ้ฟังเฮ็ดหยังเนาะคันตัวบ่เว้าแล้วก็แล้วเด้
เอา ก็ เอามาฝากกับย่างหอดเต้นน่ะก็กินหน่วยหนึง มาหอดหน้ารถตัวก็กินหน่วยหนึงมันก็เหลือแต่ขวดนี่แหละโอ้ยเหลืออยู่นี่หน่วยน้อยๆนี่
โอ้ย โอ้ยเนาะ
เออ
หลา
ไอ้ชมเพิ่นทักเพิ่นแพงนะเอา
คันตัวบ่เว้าเสื้อไอ้ฟังอ้ายก็บ่เครียดเด้ล่ะอันนี้ตัวเว้าเสื้อไอ้ฟังอ้ายรู้สึกจังไดบุ
เอาจังสี่ล่ะย่างไปไหมเด้อสั่นเด้อ
หนูกินไปกินมามันก็แตบ
บ่เป็นหยังล่ะเอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ละคำแพงนะ
เอา
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ยจังสิไปจังได
ลากะสิเฮ็ดคือน้องเด้
เอา
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณแม่น้องตัน
โอ้ยน้ำปลาหน้านี่
บ่แม่นล่ะบ่แม่น
เอา
ไอ้มาวางไว้เบิ่งซื่อๆบ่ล่ะเนาะ
บ่ได้ให้ลาติ เอา มาศูนย์เถอะเนาะบัดนี้เนาะ
อันเพิ่นเอาหยังมาฝากอีกเนี่ยเบิดละติ
นี่เด้อีหยังนี่ปลาเผา
ปลาเผาของอ้ายก็มีแล้วอันนึงของเฮามีอันนึงแม่นบ่ ปลาเผา อันอ้ายมีแล้วอันนึงอีหล่าก็เอาไปอันนึงตัว
บัว
โอ้ยบ่โอ้ยอีหลีตัวบักใหญ่นึง
ตะไคร้เนาะบอกมา
เอาอันนี้ล่ะเอาไปสุดนึง
ขอบคุณเด้อค่ะเด้
ไผสิไปกินหลายปานนั้น
อ เออข้ามาเป็นหากล่อม
โอ้ยอันนี้ฝากมาให้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ กะให้น้อง
แต่หมักซีดาก็มีแล้วคือกันแหละเนาะ
อีหลากินน้ำป๋อมแป๋ม ครับ มีแล้วบอกสิดาเออมีแล้วก็บ่ต้องกิน อันใดอีก
ว้ายเบียร์ถุงบางใหญ่หนู
เออ
หมากล่องกล่องนี่สิแบ่งหมูบ่ก่อ
ไปเฮา กะแบ่งอยู่แบ่งอยู่ พุ่นละ บาทมันบูดพุ่นละ
อ้ายว่าหลาจังไดเอา ทางนี้จะมากแล้ว
มานั่งเว้าเอาคักแท้ มานั่งเว้าเอา
คือบอกแล้ว
มานั่งเว้าเอาของคนคักแน่แท้พี่น้อง
โอ้ยหิวไม่คนปานนี้บ่ได้ว่าสิเสียเปรียบคนบ่เม็ดเด้
มันบ่แบ่งไอ้วันนี้กันใจดำแพงหมดเด้อ
มาเว้าให้เฮาฟังคักๆแล้วก็สิมาถามเอาแหม
เออ
อันเบาแล้วกะ
เอา
โอ้ย
บอกให้ไอ้น้ำเนี่ย
ลาก็ทำตามกฎตามระเบียบอยู่แหม
เอามาส่งอ้ายเฮ็ดหยัง
แต่เพื่อนบอกให้เอามาให้เนาะ
เออ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยของกินกันหลายหลายว่าสิปั่นหมู่ปั่นพวกกินนำมันละ
พี่น้องเราไปแล้วก็บ่กินดอก
สีดาอยู่ฟองด้วงมาหนึ่งจากว่า
ว่าสิปั่นหมู่ปั่นพวกกินนำมันละแต่ว่ามันคือหลายแต่เสด็จก็เลยบ่ปั่นดอกวี
เอา
เอาไป
เมื่อว่าดีเถอะล่ะ
เอาตันเอาไปไว้ไหมเฮา
ไว้
รถเฮาอยู่ไส
เอาจังซี่ซะปลาเผาตัวนี้เอาไว้อุ่นในพ่อการใช้มืออื่น
ครับ
เป็นหนี้เล่านะกัน
บ่เอาฝากให้
อย่าปากเด้อ
พ่อการใช้
ถูกบ่
เอา
อย่าปาก
เพื่อมืออื่นได้สั่น
เพิ่นสิฮู้ว่ามันบูดแล้วเพิ่นสิบ่รับ
โอ้มันบ่บูดง่ายปานนั้นดอก
บ่ฮอดมื้ออื่นซั่นดอก
แต่ซุ่มเขาเจ้าปิ้งขายเขาเจ้าก็หามือพุ่นนี่เหรอ
เอา
จะว่าแกหนังติดกันกับเนื้อพุ่นเด้อ
มันบอกเป็นตาย่านแท้
เนาะ มันบ่บูดมักง่ายปานนั้น
อย่าว่าสิบอกพูดให้ฟัง ไปซื้อปิ้งปลาขาวก็สิคือบ้านนั่นล่ะวะ
ห่วย
ซื้อมือแรกว้ายหนังนี่แบบกรอบแซ่บซื้อมือที่สองเอามันคือเป็นเหนียวเหนียว
แซ่บแล้วเนาะ กระซุ่มมือแรกเนาะ <laughs> เจ้าขายบ่เบิด
โอ้ยมันมีไอ้น้ำผู้ขายของแต่บัด
อันนี้
อันนี้กับของล่ะ
ลา อันนี้ว่างไปซื้อซอยๆอ้ายในเปียงมาคือหลายแท้
แม่นิดนี่ของฝากล่ะบ่นี่
บ่ทันแยกอยู่บ่แม่นตัวล่ะ
เอามันคือมาอยู่น้ำกันอยู่
ของอีหลาเอาได้ไปหลอดมีหลอดใส่ไปเอาหลอด
เอาไปดูดหยัง
เอาไปดูดน้ำหามีน้ำมีหยังเอานี่ล่ะไปนี่เด้เสร็จแล้วปลาเผาเอาไปดูดปลาเผา
อีหยัง
ได้ละไปอันบักม่วงน่ะ
อันนี้ก็เกิบหลาตัวนี่
ไม่สิมาเกือบหลาจังได๋หั่น ได้ละไปบักม่วงอ่ะ
ม่วงกับบ่คันใด
เอ้ยไอ้มักกิน เอาไอ้ให้อันนึงเด้อเอา
เงินหลากับบ่คันใด ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแบ่งมากันอย่าไปก่อนมันหลายโพดนี่
พี่น้องเบิ่งเอาโลดผู้ใดสิชนะ
เอาผู้ละหน่วยกันแล้วกัน
ระบางรำคาญกับชนะมันอยู่ใกล้ๆกัน
เอา นี่สองอันไปให้หมู่กินน้ำเด้อ
โอ้ย ขอบคุณนะคะ
ครับผมไป
เฮ้ ยผู้ใดสิมาหมานป่านหนูเนาะ
เอ้ยเนาะ
สิมีอยู่บอกว่าหิวของไม่เพื่อนละหิวกลับ
โอ้ยมาเฮ็ดดีแท้เนาะล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวไปไว้
ไอ้สิเอาอันนี้แล้วไอ้นั่ง
ขอบคุณนะคะเด้อ
โอ้
นี่อ่ะ
อีพ่ออีแม่
อันนี้จะเอาไปงานบ่เนี่ย
แม่ไอ้สิเอาไปเก็บ
คลิปนี้ก็มาฝาก
เอามาใหม่ละแม่นี่แม่
เดี๋ยวไอ้เที่ยหน้าให้เพิ่นมาฝากมาไล่ไอ้น้ำหลา
เดี๋ยวไปเก็บ พี่น้องเอ้ยฝากน้องมา ก็เป็นได้สิล่ะพี่น้อง
กลางหัวจอดถึงอยู่ได้ล่ะพี่
หอดอยู่หอดอยู่เอาขอบคุณอีหลาป๋อมแป๋ม
เออว่าเป็นหยังค่ะหนูนั่นเป็นคนนำ
คนสวยหลายๆ แต่ว่ามาถือซอยไอ้นี่ล่ะป๋อมแป๋ม
หนูเป็นคนนำใจกว้าง
พ่วงนั่นล่ะไอ้หูจักอยู่มาถือซอยไอ้นั่นลูก
สิถือไปใส่ค่ะ
ถือไปรถ
ไอ้ไปแบกกระลังซอยหลานให้ป้าเหรอ
โอ้
น้ำหลาเพราะเขาเลยผลหลาเฝ้ามาหาไอ้ด้วยนี่
เย่
แม่นหลาใจดี
เอ้ยคนน่ะคนเมื่อละพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย
อย่ามาเด้อสิลูกก็เก็บ
ไอ้กระเป๋าแดง
เอ้าไอ้ลืมตัวนั้น
น้องคะเสียงกินจะชนะแล้ว
มาให้ไอ้ก็ได้มั้ย ต้นเอาตะกระเป๋าแดงเยอะมาก ขอบคุณครับ มันหลายอย่างไหม ป้าเฮ้าแซม มันสิเดือกมันสิเดือกครับผมครับผม เอ้าป๋อมแป๋มไปใส่ละบัดนี้
นี่ได้ย่างออกไป
เอ้ยได้ปลาเผาละไปอาดลาดละบัดพี่น้องเอ้ย เอามาให้อ้ายพะนะวะ ตา
ปลาเผาพอ
ป่าเผาพยาการบ่อยู่เพิ่งเอาเลยติดมาให้พอ
เอาไอ้ลามาทำบุญได้นี่ลาให้พ่อลาก็จะได้หลายกว่าเก่ามื้ออื่นสองโตขึ้นหลาต้องออเดอร์
ปาด พอ พอ มาแม่นแม่
เงินแสน
เอาปลาไปให้ผม เอาปลาไปให้ผมไปเถียงเอาน้ำผมแต่ได้แล้วนี่ เถียงเอาน้ำผมมานี่ผมก็เลยยางน้ำก้นมาเพราะว่ามัน
เล่ามีน้ำใจโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเพื่อ
นั่น
ปาด
แผ่ ไอ้ฮอตก็ได้แล้ว
เนาะ
แมน
กันสิเอาไปหมดไอ้ฮอตก็จะกินบ่หมด
แมน
แมน
เออก็เลยเอามาปั่นนี่พ่อกันนะ
ทำทรงว่า
กูเราบ่มี FC
FC เอามาให้อ้ายพะนะวะมาฮอดละหิวกับขึ้นแม่พอ
เอา
เอาแซ่บแซ่บโศกโศกมันมันแซ่บแซ่บโศก
บุญนี่ได้แก่ลา
คุณสิได้แก่อีหลา
โศกโศกมันมัน
บุญนี่ได้แก่ลา
วาสนาสินำผ้า
แมน
กุศลนั่นจะอยู่ทรง
ไอ้บ่ได้เพราะว่าลาไปเถียงเอาเด้
<laughs> ไปเดียว โอ้ยไม่เหลือใจแต่เนาะ ไปห้าบาทนี่
บ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะ
เมื่อสันตัว ครับคุณพ่อครับผม
ว่าเบาเล่นนะคะจะมันเบาอีหลี
โอ้ยเนี่ยอันนี้คือบ่ให้เพิ่นน้ำสั่นหมักม่วง
บ่ล่ะอันนี้ลากินเจ
กินสมฮะ
ลากินเจ
เออ นั่งอยู่ไหนมองนั่งอ่ะ
โอ้ยด้วยใจ
โอ้ย
ตอนนี้แหละค่ะพี่น้องพบกันคลิปต่อไปค่ะ
โอ้ยคลิปจะต่อไปจังไหนผู้หนึงพันแล้วอยู่ไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ย ลงมาหันนี่แม่ก็จะขึ้นโอ้ยมันก็สิเลี้ยวโพด
เอา มาเก็บไปที่แบบไว้แท้
เออ
แรงก็เข้ามาอย่างนี้จะพาทุกท่านไปเดินดู
ปาดโถ ช่องนี้จังไดมักขยันแต่พี่น้อง ตายตายตายซื่อๆห่วย
เอายางน้ำก้นพี่พอดีมาบ่
ขันสิย่างน้ำก้นก็มาถือของซอยพร้อมในเปียง
โอ้ท่านมีน้ำใจปานนั้นก็บ่ไปเถียงเอา
<laughs> พี่น้อง โอ้ยพี่หนาน้องอ้อมแอม
แอมอยู่นี่เอง
โอ้ย
เนี่ยเป็นคนสวย
เอา พี่น้องเฮา
นี่ดิพี่น้อง
จะฝ่าไป
แล้วแบบจอยล่องจอยล่องจอยล่องหาอยู่
ครับผม ไปอ่ะพี่น้องเฮาคุณน่ะทางออกเฮาอยู่พุ่นตัว เอาบาทนี่คุณน่ะ หลายหนึ่ง คนก็ได้ ก็สิไปใส่เป็นไปใส่บาทนี่พุ่นน่ะบอดโจกับพ่อบอดโจเอา พี่น้องปองฝ่ายเฮาก็มา ส่งบอดตัวขึ้นรถขึ้นลาตัว พุ่นน่ะ
อ๋อ
โอ้
แม่
คุยกันแล้ว
พุ่นน่ะครับ
เพราะว่าคือยังไม่ได้ปรุงเพราะว่าขาดศรีสะเกษไปนี่ไง
โอ้ย เนี่ย
แล้วก็พรุ่งนี้จะปล่อย teaser ดิ
เนี่ย
พรุ่งนี้จะ
คุณน่ะแฟนคลับพระเอกวัดศิวดลบ้าน หัวใจสีม่วงสวัสดีครับอุ้ยคนกันมาเบิดบ้านเบิดเมืองเลยบาด เอาบาด
คนก็มาวันที่26ฝาก FC
ครับ
ฮอดดี้ด้วยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับ
ค่ะ กั้นน้ำตาออกมาเต้ย
กันน้ำตาออกมาเต้ย
แต่ว่าทำยังไงให้มันติดให้มันหอดแสน subscribe ก่อน
เนี่ย
ทำยังไงให้มันแสนเขาบอกว่าบางคนว่า
เนี่ยครับ
มันต้องผ่านเกณฑ์แสน
อย่าลืมเด้อพี่น้องครับใกล้แล้วใกล้ฮอดมือแล้ววันที่26นะครับจะถึงนี้ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงสมีก่อนแล้วกันนะครับพอกันคลิปหน้าครับดีๆไม่แห้งลำรวยสวัสดีครับ
สาวน้อยระเบิดอินดี้เรคคอร์ด